สว,ส,สวัสดีค่ะนะคะตอนนี้นะคะทุกท่านอยู่กับช่องชาแนลดีบูลคุณปุ๊กนะคะวันนี้นะคะพวกอยู่กับเ,เคสพี่น้องนะคะลูกค้าทั้งสองท่านนะคะก็ได้ทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลตัวนี้นะคะแล้วก็ทานแล้วก็เห็นผลลัพธ์ทักเจนทั้งสองท่านเลยนะคะเดี๋ยวเรามาฟังนะคะประสบการณ์การทานนะคะว่า,าท่านเคยปวดทั้งสองท่านนะคะเคยปวดเข่ามาแล้วแล้วก็ทานผลิตภัณฑ์ดีบูลนะคะแล้วดีขึ้นเนาะแล้วก็เดี๋น,นะคะแนะนำตัวเองก่อนชื่อที่เลยค่ะกัญเจนาค่ะชี่อกัญจนาเนาะ พี่สมพานเนาะทั้งสองท่านเป็นพี่น้องกันใครเป็นพี่ใครเป็นน้องคะพี่สาวค่ะพี่สาวเนาะแล้วก็พี่สมพานเป็นน้องอายุห่างกันกี่ปีเอ่ยประมาณสงปีสองปีนะคะแล้วก็เห็นว่าตอนแรกค่ะพี่สมพานทานพี่สมพานเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าก่อนทานนะคะมีอาการปวดยังไงบ้างคะก่อนทานมีอาการปวดปวดเข่านะครับเขาบอกว่าเป็นเข่าเสื่อมปวดเข่าแล้วก็ล้าลงขาถึง้เอวนะครับค่ะครับก็เลย ดูวาทางยูทุบก็ได้สั่งเป็นพันธีบูญมากินค่ะเห็นผลครับเห็นผลชัดเจนเนาะเรียกได้ว่าเมื่อก่อนมีการปวดเข่าแล้วเห็นบอกว่าเวลาที่ก่อนจะลุกอะค่ะมันจะลุกลําบากใช่ไหมคะเมื่อก่อนต้องแบบยังไงบ้างคะเวลาก่อนจะลุกอะตอนที่เราปวดอยู่ก็ค่อยลุกขึ้นลุกแล้วก็เหมือนเหมือนเข่ามันบิดครับแล้วก็ลุกขึ้นแล้วก็ณะแล้วก็เหมือนหลังแข็งแล้วกลุกนี่้วเื่อมไปได้อ๋อเมื่อก่อนเป็นแบบนั้นแล้วเห็นบอกว่าเอ่อเมื่อก่อนเนี่ยไม่สามารถที่จะยกขามาเพื่อไ้้ห่างด คือลักษณะเนี้ยครับคือเอาสักห้าวิไม่ต้องเยอะผมค่อยๆลองลองดูนี่ครับค่ะมันตึงต้องรีบรีบปล่อยขึ้นห้าวินั้นมันเป็นยังไงคะอาการปวดมากปวดแล้วก็ตึงแล้วก็แล้วที่อ๋อแล้วถึงเอวนะคะแล้วหลังจากที่ได้ตัดสินใจลองทานตัวดีบูนนะคะเห็นผลลัพ์เป็นยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังนิดนึงคะคะอาการที่น้าขาตึงที่เล้าลงขามาเอวสามกล่องครับ อาการเหล่านั้นหายเลยทุกวันนี้คือสามารถที่จะไข่ห่างได้ปกติได้ปกติเห็นพี่สัภา์บอกว่าอ่าวิ่งได้ด้วยใช่ไหมคะได้วิ่งได้ด้วยวิ่งได้ด้วยเนาะเรียกได้ว่าผลลัพธ์มากๆพอตัวเองทานแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนแบบนี้ก็เลยบอกต่อพี่สาวก็เลยบอกต่อพี่สาวอ๋อค่ะแล้วเป็นไงช่วงที่แบบแนะนําพี่สาวพี่สาวมีอาการแบบไหนเล่าให้กันฟังอยู่เนาะ มีอาการปวดเข่าค่ะแล้วก็ปวดบันเอวเวลาเรานั่งสักพ้านานๆนนเนี่ยเวลาเราจะลุกขึ้นเนี่ยเราต้องตั้งหลักก่อนครับเพราะว่ายืนตรงไม่ได้เลยค่ะเวลาขึ้นกระไดนี่ก็หัวเข่าจะมีอาการแสบแบบเสียวแป๊บๆอะค่ะอืมค่ะทรมานมากทารมานมากก็เราให้พี่สัมพันธ์ฟังแล้วพี่สัมพันธ์ก็แนะนำค่ะแนะนำค่ะก็ลองกินดูแต่ว่าเห็นผลนี่ซองแรกก็คิดว่าตัวเองเนี่ยอุปทานหรือเปล่ามันเริ่มดีเลยซองแรกค่ะแล้วได้โทรไปหาเขาไหมคะ โทรบอกค่ะโทรเล่าอาการให้ฟังค่ะอ๋อแล้วที่สมพั์ว่าไงบ้างหลังจากที่ได้ยินข่าวว่าโอ้ดีขึ้นอะไรอ่เงี้ยคุณบอกออดีใจครับพี่พี่ด้วยคืออาการที่เคยเป็นอ่ะมันตรวาญมากผมรู้อ่าเหมือนกับที่แจเล่าให้ฟังก็เลยแนะนำให้กินออ,อได้ยินอย่างพวกนี้ก็ดีใจดีใจมากๆเลยครับก็บเรียกได้ว่านะคะทั้งสองท่านนะคะก็มีอาการปวดท้องเหมือนกันแล้วทาน,านแล้วก็เห็นผลชัดเจน เกิดจากที่ที่สมพันธ์ทานก่อนแล้วก็มีการแนะนําพี่สาวพี่สาวทานแล้วก็เห็นบอกว่าแนะนําสินค้าให้แฟนทานด้วยแล้วก็พี่สาวที่อยู่ต่างจังหวัดด้วยเนาะแล้วเป็นยังไงบ้างคะผลลั์ผลลับแฟนเขาบอกว่าดีมากค่ะตอนนี้แกก็หายปวดกันหายปวดใช้ชีวิตได้ก็ว่าแกเดินแกเดินเยอะเดินทํางานค่ะ เดินเยอะเดินทํางานเน,เนาะก็เรียกได้ว่าถ้าถามความพับใจอะค่ะของพี่ทั้งสองท่านว่าโอ้ยผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้ค่ะมันช่วยอาการไขข้อเสื่อมปกระดูกปวดเข่าตัวนี้ได้จริงผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ดีบูนเนี่ยครับตามที่เคยเคยได้ดูแล้วก็ได้ลองมาใช้ดูค,ความทับใจนี่เรียกว่าสุดยอดครับเหมือนกับที่เราเป็นนี่ปวดขาปวดเข,ข่าวปวดอะไรนี่เหมือนเหมือนได้ขาใหม่ครับครับผมสำหรับที่ท่านอยากจะลองนะครับดูดูคลิปนี้แล้วก็ ตังเลยครับไม่ต้องรอนะครับไม่ต้องรอให้ใครมาซื้อให้กินนะครับเราเองต้องซื้อเองต้องรักษาตัวเองครับสุขภาพของเราดูแลเองครับดีที่สุดครับใ,ใครไปซื้อไม่กินไม่มีใครซื้อครับซื้อเองเลยครับน่ารักมากๆนะคะนี่ก็เป็นการการันตีเนาะว่ากินจริงเห็นผลจริงแล้วก็อยากให้คนที่มีปัญหาได้ทานเหมือนเราได้หายเนาะแล้วเดี๋ยวอยากให้พี่กัญจนาค่ะเ,เล่าความประทับใจในผลิตภัณฑ์ดีบูนิดนึงนะคะผลิตภัณฑ์ดีบูนี่กินแล้วดีจริงๆนะคะถ้าใคร มีอาการแบบนี้ปวดปวดตามร่างกายเกี่ยวกับกระดูกเนี่ยคิดถึงดีบุญนะคะของเขาดีจริงๆค่ะลูกค้านะคะมีปัญหาปวดข้อปวดเขา่าแล้วก็ทานผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าทีชื่อว่าผลิตภัณฑ์ดีบุลตัวนี้นะคะแล้วการปวดเข่าเห็นผลชัดเจนและไวมากๆเลยนะคะวันนี้ลูกค้าอยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆเดี๋ยวเรา,าฟังเสียงจากคนใช้จริงกันเลยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค,ค,คุณลงุงชื่อคุณลุงอะไรคะคุณรัชเดชฮะรัชเดชเนาะเป็นคนคจังหวัดอะไรคะ จังหวัดสระบุรีนี่แหละครับตอนนี้คุณลุงอายุเท่าไหร่แล้วคะ72ฮะเ2อเมื่อก่อนทำอาชีพอะไรอยู่คะก็เป็นนักการเมืองมาตลอดอ๋อเป็นนักการเมืองนะคะวันนี้นะคะคุณลุงก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆโดยการที่เมื่อก่อนเห็นว่ามีอาการปวดเข่าใช่ไหมคะอยากให้คุณลุงเล่านิดนึงค่ะว่าตอนที่ปวดมีอาการปวดยังไงบ้างคะคือคือขาเข่าสองข้างเนี่ยปวดเลยครับคือผมปวดประมาณสองเดือนผมก็รู้แล้วว่าว่าเข่าเสื่อมครับเข่าเสื่อมคนนี้ก็ไม่ ก็ยังไม่สั่งอ่ะคือเปิดดูก่อนว่ามันมีแล้วแต่ยังไม่ได้สั่งเพราะว่าทดลองนู่นทดลองนี่เอ๊ะมันก็ไม่หายไม่หายว่าผมก็ตัดสินใจสั่งคือผมทดลองทางแพทย์ทางเลือกอะครับไปกดบ้างไปอะไรเงี้ยครับไปนวดบ้างไปนวดบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ดีขึ้นเนาะแล้วเห็นตัวโฆษณาดีบูลจากช่องทางไหนคะช่องทาง อ่า YouTube เนี่ย <YouTube S 1> ครับเนอะแล้วหลังจากที่เราได้ลองอะค่ะเรารู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เราทานที่ซองที่เท่าไหร่คะคือซองแรกเลยนะครับผม<ช>ทานก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีความเปลี่ยนแปลงขึ้น<ช>นะครับซองแรกเลยตั้งแต่ซองแรกมมแล้วก็เอ๊ะพอดีขึ้นก็นทานไปเรื่อยๆท<ช>านเรื่อยๆแล้วก็พอ<ช>ถึองจนครบก็กกาหายเลยห้าชุดหนึ่ง 5ซองนะคะก็เรียกได้ว่าทานดีขึ้นตั้งแต่1ซองแรกนะคะเพราะว่า1กล่องนี้มันมี5ซองพอทานครบ5ซอง1กล่องตอนนี้เห็นคุณลุงบอกว่ากล้าพูดได้อย่างมั่นใจเลยว่าตอนนี้อาการหายปวดแบบปิดทิ้งเลยหายแน่นอนหายแน่นอนนะคะหายหายร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้โหสุดยอดมากเลยนี่นะคะก็เป็นผลลัพธ์ดีๆของผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลนะคะแล้ว้าถามความประทับใจนะคะว่าตอนนี้ค่ะคุณลุงมีความประทับใจยังไงกับผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลบ้างคะก็ดีบูลนี้ก็ถือว่า เป็นผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งเนาะเพราะว่าผมก็ <Okay. S 1> กทดลองดูด้วยตัวเองเนี่ยก็ถือว่า,าให้คุณภาพเนี่ยถ้าให้มาร้อยผมก็ให้เต็มร้อยอะครับพวกที่เป็นปวดเข่านะครับก็ไม่ต้องไปทําอะไรมากครับผมทดลองมาทุกอย่างแล้วค,ครับนะครับก็ในเมื่อทานดีบุญแล้วดีขึ้นนะครับก็ถือว่าอยากจะ,ะสร้างคุณภาพ ก็ดีๆเนี่ยก็หันมาทานดีบุญกันนะครับหายแน่นอนครับคือไม่มีว่าจ้างแน่นอนจะเอาเอาศักดิ์ศรีเป็นประกันนะครับก็คอนเฟิร์มนะคะว่าดื่ทานดีบุญทานง่ายแล้วก็ฟื้นฟูอาการปวดเข่าได้จริงๆนะคะจริงๆครับจริงๆเพราะว่าผมก็หายดีแล้วนี่ก็เเตรียมแผนที่ไปเที่ยวกันแล้วโอ้โหนะคะก็เรียกได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยปวดเข่าก็ไม่สามารถขับรถไกลๆได้เดี๋ยวนี้สามารถขับรถไกลได้แล้วก็มีแผนจะไปเที่ยวด้วยก็เป็นข่าวดีแล้วก็ยินดีกับผู้ลูกมากๆด้วยนะคะปวดข้อส่วนไหนในร่างกายคะ ่จริงก็ปวดหลายที่แต่แต่มันหนักมากคือหัวเข่าตรงเขนซอนนี่ก็มีปวดแต่ว่ามันปวดไม่มากมันไม่วมหัวเข่านี่มันบวมเปล่งเลยแล้วก็เดินลําบากเดินลําบากเนาะเป็นมากี่ปีแล้วคะรู้สึกจะสามปีเป็นมาสามปีเนาะใช้ชีวิตทรมานมากใช่ไหมคะทรมานมากแล้วเห็นบอกว่าเมื่อก่อนเคยไปหาคุณหมอมาแล้วมาไปไปตั้งสามสี่ครั้งที่ไปโรงพยาบาลเนาะมันมันหนักเข้าหมอเขาถามว่า ลุงผ่าไหมก็ก็เมื่อบ้ปวดมากๆก็แล้วแต่หมอจะทําเพราะว่าผ่าก็ผ่าแต่เขาว่าอีกประมาณสิบห้าวันให้ลุงมาทีนี้ก็ใบนัดผมก็ถือไว้ไม่ไม่กล้าออกมาดูกลัวจะถึงวันนั้นกลัวจะถึงวันป่าก่อนก่อนจะเอาไว้นะโทรไปหาแฟนแฟนก็บอกว่าจะเพิ่งผ่านะเลยมาหาปิตภัณฑ์นี้กินเลยมาเจอดีบุล แล้วหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะคุณพี่อุทัยมีสัมผัสได้ว่ามีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะก็รู้สึกว่ากินวันแรกก็ก็ยังเริ่มเริ่มจะดีแต่ว่าเพราะว่าเคยกินการอ่นมาเยอะแล้วก็ยังไม่ไม่มั่นใจนะครับข้อสองที่สามข้อที่สี่เอ๊ะพื่กับแฟนนะทำไมมันไอ้ที่บวมเราอะทำไมมันยุบยุบอมันรู้เอว่าดีขึ้นนั่งแป๊สามสองแรกการที่เข่าบวมแดงก็คือลดลงเนาะค่ะพะก็เลยคิดว่าเออ ตอนนั้นเคโทรไปหาคุณพุกว่ามันจะดีตั้งแต่กล่องแรกนับกิวไทยคือกล่องหนึ่งมันมีห้าซองเนาะเออใช่จริงจรด้วยอใชจริงๆด้วยพอ,อ,อเจอห้าซองเออดีขึ้นทีนี้ก็เหลือปวดปวดนินดๆข้างในอะ่ะพอเนี่ยสองซองที่สามกำลังกินอยู่อ่ากล่องที่สามว่าไงกินเหลือเหลืออยู่สองซอง ปวดข้างในแทบจะไม่มีอะโอ้โหปว,วดรับสาดยอดมากๆเลยเนาะก็เห็นว่าพี่ไทยบอกว่าหลังจากที่ทานตัว ى, ดีบุลไปแล้วดีบุลผงไปแล้วแล้วก็ตอนนี้ได้ทดสอบในการขึ้นบันไดได้ชใช่ไหมับขึ้นบันไดขึ้นตึกอื <c ười> เคยเห็นว่าคนอื่นเขาเคยว่าขึ้นตึกขึ้นขเขาแล้ว,ล,ว,ล,วลองล,อง,ลองขึ้นตึกสูงสี่ชั้นห้าชั้นดูอ้าวก็ดีนี่ขึ้นได้สบายเมื่อก่อนขึ้นแต่ทรมารต้องดึงขึ้นอ่ะต้องดึงบันได อรนี้คือเดินที่ได้สบายเลยปวดก็ไม่ปวดแล้วเนาะไม่ปวดเจอขนาดนี้ที่แรกนะผมคงไม่หมดตังค์ซื้ออย่างอื่นหรอกครับผมจริงๆเรื่องนี้พูดจากใจจริงจากที่ความคิดในใจหมดเลยเมา่เจอตัวนี้ที่แรกเนี่ยเงินที่ว่าเคยซื้อที่ละห้าพันหกพันแปดพันอะไรตัวนี้จะคุ้มกว่าค่ะคุ้มกว่าเนาะดีใจมากที่มาเจอดีบูนคิดว่าเป็นยาขนานสุดท้ายที่ผม ต้องเจอเพราะว่าที่ผั่านมาก็เจอมาแล้วแต่เอาไม่อยู่พอเจอดีบุญเอาอยู่เลยเอาอยู่เลยว่าปวดหลังล้าลงขาล้าสะโพกลงขาแล้วก็เวลากลางคืนก็จะปลุกปวดเกรงเกรงชาปวดมากเดินไม่ได้มาเป็นระยะเวลานานสิบกว่าปีแล้วที่ปวดรักษามาก็ใช้แต่ฉีดยาแล้วก็กินยา ฉีดยานในทุกสองอาทิตย์ค่ะทุกสองอาทิตย์ตยนะคะพอมารู้จักกับดีบูนก็รู้สึกว่าประทับใจนะคะเพราะว่าเริ่มเริ่มทานได้ไปห้าซองก,ก็อาการปวดก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัดหลังจากสิบซองก็เดินเพื่อนชวนเดินขึ้นเขาก,ก็เดินขึ้นไปโดยที่ไม่แน่ใจว่าจะเดินกลับได้หรือเปล่าตอนก็อายุเท่านี้แล้วเนาะหกสิบสี่ปีแล้ว ก็เดินขึ้นไปจนถึงขนาดนั้นได้ก็ยังตกใจก็ถ้าเกิดว่าถามความประทับใจคุณป้าค่ะประทับใจยังไงกับผิตภัณฑ์นีบูนบ้างคะก็ประทับใจมากนะคะก็คือว่าเราเราสัมผัสมาเยอะทั้งฉีดยาทั้งกินยาฉีดยาในเข็มละสี่พันกว่าก็ฉีดแต่ไม่หายก็ค,คือมามามา,มาตัวนี้คนอื่นเขาคิดว่าแพงราคาแค่นี้แต่ว่าเรามาสัมผัสแล้วมันไม่มันเทียบคุณค่าไม่ได้มันม,มันมันคุ้มจริงๆ